สู่รายการ Headline บ่ายวันนี้ครับคุณนพพรครับ
ครับ และก
ชั่วโมงสุดท้าย
็ ทุกวันจันทร์นะฮะของสัปดาห์ที่ 2 ของเดือนนะครับ เราก็จะมีโอกาสได้พูดคุยสัปดาห์ที่
สัปดาห์ที่ 3
3 ของเดือนนะครับ
ครับ
ก็จะมีการพูดคุยกับเรื่องราวของการศึกษานะครับ
อืม
โดยจับมือกับทางด้านสพม29นะครับว่าจะมีการมีตัวแทนของเขตพื้นที่นะครับมาพูดคุยด้วยในแต่ละสัปดาห์นะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งวันนี้เราเองก็ได้รับเกียรติจากทางด้านท่านผู้ในการพิชิต กะมณีนะครับเป็นผู้ในการโรงเรียนปทุมราชวงศา วันนี้จะพูดคุยกับเรื่องราวการเขาเรียกว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ของการจัดการศึกษาครับส่วนจะเป็นอย่างไรตอนนี้ท่านผอ.ก็พร้อมอยู่แล้วครับท่านผอ.ครับสวัสดีครับผม
อืม สวัสดีครับท่านผอครับสวัสดี
ครับครับ
ครับผม
ครับ
ครับสวัสดีครับ
มาจากอำนาจเจริญเลยนะครับ
ครับผม
ครับ
โอ
ครับผม้
เข้ามาวนบ่อยไหมครับท่านผอครับ
ครับ ก็มาติดต่อราชการก็ เป็นระยะครับ
ถือว่าใกล้แล้วนะครับ
ครับถือว่าใกล้
ระยะทางเท่าไหร่ฮะกี่กิโลฮะ
แต่ ถ้าจากปทุมราชวงศาถึงอุบลก็100 กิโล
โอ้โ
โอ
ครับ
ห้ จะเราไปอำนาจเจริญก็ประมาณสัก70โล80 โล
เออ ครับครับจากอำนาจเจริญ
อันนี้ 100เลยเหรอฮะ
100 กิโลครับ
โอ
ถึงอำนาจเจริญ้อีก70แล้วก็จากอำนาจเจริญไปถึงโรงเรียนปทุมราชวงศาก็อีก32 กิโลเมตร
โอ้
โอ้
งี้ก็ประมาณชั่วโมงครึ่งได้มาถึงนี่
ครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะมาที่สำคัญครับ
อื
ปกติแล้วในการติดต่อราชการเนี่ยเราก็
ม ครับ
ติดต่อโดยระบบออนไลน์ระบบ
อืม
อืมไม่ต้องเสียค่าน้ำมันมา
ครับไม่ต้องเสียค่าน้ำมันครับ
เออแหมต้องขอบ
ครับเอกสารต่างๆนี่ก็ส่งทางด้านไอทีได้แล้วทุกวันนี้
ครับ ครับ
ครับก็ต้อง
ครับผม
ถ้าส่งเอกสารส่งงานก็ เขตก็ส่งผ่านระบบ AMSS
คืออะไรฮะ
โอ้
ก็ เป็นโปรแกรมในการบริหารงานของเขตที่เรียกว่า
อืม
Area
อืม
Management
ครับ
Support System
แล้วเราส่งผ่านไอ้แอปไอ้ iPad อะไรพวกนี้ได้ไหมฮะเอาได้ด้วยเหรอฮะโอ้โหทันสมัยจังเลยฮะ
ได้ครับได้ครับครับ ครับ ครับ
ก็คืออยู่ที่ไหนท่านผอส่งงานได้หมดเลยส่งรายงานส่งอะไรต่างๆระบบนี้
ครับครับ ครับ
โอ้โห
ต้องมีการเซ็นรับรองไหมว่าสำเนาถูกต้องแบบนี้ครับผม
เออจะรู้ได้ไงว่าของจริงของปลอมฮะ
ก็ส่วนใหญ่ก็ส่งจะต้องส่งเป็นถ้าส่งเป็นเอกสารราชการก็ต้องส่งไปในไฟล์รูปภาพ
ไฟล์รูปภาพ
เป็นเจนเป็น JPEG
ก็คือต้องสแกน ครับต้อง
อ๋อสแกนไฟล์รูปภาพไป
อ๋อ
ครับครับ
อ๋อ
อ๋อครับผม
ถ้าเป็นไฟล์ Word ก็จะเป็นแก้ไขปลายทางได้
ครับ แล้วถ่ายได้ไหมฮะถ่
<laughs>
<laughs> ได้ได้ครับ
ายก็ได้เหมือนกันสแกนกับถ่ายได้เหมือนกันเหรอโอ้ราชการยุคใหม่นี่ทันสมัยมากเลยนะฮะ
ครับ ครับครับ
โทษนะใช้แบบนี้นานแล้วยังครับผม
ครับครับ
<laughs>
ก็หลายปีแล้วรู้สึกว่าตั้ง้แต่เป็นเขตนะครับ
โอ
โอ
นะฮะ
ตั้งแต่เป็น
คือประหยั
้
เขตมา
ดไปเยอะเลยนะฮะประหยัดกระดาษประหยัดค่าส่ง
ครับครับ ครับรวมทั้งที่โรงเรียนผมด้วยครับโรงเรียนก็ใช้โปรแกรืมที่เรียกว่า
อ ม
SMSS
อืมหืม
เหมือนกัน
ก็จะแตกต่างตรงที่ตัว SM เนี่ยก็คือ School Management
อ๋อครับผม
System Support
ครับผม
อืมต่างกันยังไง
ครับ
SMS NS
ถ้า AM ก็คือ Area Area ก็คือเขต
อ๋
อ่าครับผม
ครับ
อ
Area Management แต่ว่าของโรงเรียนครับ
ของโรงเรียนกับของเขต
ครับผม
อืมแหมก็ต้องขอบคุณท่านผอที่เดินทางมาไกลเลยนะฮะเพื่อที่จะมา
วันนี้
ครับ
รายการเราร่วมรายการกับเรา
ครับ
ครับผม
อ่า
ประเด็นที่เราจะพูดคุยวันนี้เห็นทางท่านรองวีรพงศ์นะฮะบอกว่าจะพูดถึงเขาเรียกอะไรเป็นนวัตกรรมใหม่
อื
ครับ
ของการจัดการศึกษามันเป็นยังไงฮะเรื่องนี้ครับผม
ม
อ่า ก็คือรูปแบบเป้าหมายของการพัฒนาโรงเรียนเนี่ยคือเรา
ครับ
เน้นที่คุณภาพผู้เรียน
ครับ
นะครับเน้นคุณภาพผู้เรียนแต่ว่าตัวคุณภาพของผู้เรียนเนี่ย
อืม
ต่างคนก็ต่างพูดแต่ว่า
ครับ
อ่า
ละคนก็นิยามออกไปแตกต่างกัน
อ่า
เออ
นะครับ
ครับ
แต่ว่าของเราเนี่ยของในนามของปทุมราชเนี่ยเรานิยามไว้อยู่สามประการ
ครับ
ครับ
เออ
ประการที่หนึ่งก็คือมีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน
ทีนี้ผมถามก่อนนิดหนึ่ง
ครับ
อืม
ทำไมท่านดร.วีระพงศ์นี้ถึงเลือกท่านให้มานำเสนอเรื่องนี้นี่โรงเรียนของท่านมีจุดเด่นยังไงถึงได้ถูกเลือกขึ้นมาให้มานำเสนอ
ก็เราได้หนึ่งแล้วเราได้คะแนนไอโอเน็ตนี่เป็นอันดับหนึ่งของเขตใน2 ปีซ้อน
ของเขตสพม28นี่ไอ้
ครับ 29 ครับของ
29นี้
โอ้
โรงเรียนขนาดใหญ่
เหรอฮะ
ไม่ใช่เบญจมะไม่ใช่นารีเหรอฮะ
ครับ ตอนนั้นจะใหญ่พิเศษ
โอ้ครับผม
โอ้
เราแข่งเป็นรุ่น
โหเราใหญ่
โอ
แข่งเป็น้รุ่น
เป็นรุ่นนะ
เขามี ใหญ่พิเศษ
ไม่ชกข้ามรุ่นนะฮะ
<laughs> ครับรุ่นเฮฟวีเวทเราก็อาจจะเป็นรุ่
มี
<laughs>
น
ไลท์เฮฟวีเวท
ไลท์เฮฟวีเวทครับก็
ครับผม
โอ้
รุ่นรองลงมา
อ๋อ
ที่เขามีปัญหาเรื่องโอเน็ตเอเน็ตคะแนนตรงคะแนนต่ำอะไรนี่โรงเรียนท่านไม่มีปัญหาเลย
ครับก็ไม่มีครับ
ไอ้ยะ โอ้นี่เดี๋ยวต้อง
ครับ
อ๋อนี่อันนี้คือจุดแข็งเลย
คุยเจาะลึกก่อน
ครับ
ฮะ
จุดแข็งเลย
ก็จะเป็นจุดแข็งเราสองครับ
อันนี้ประการแรก
อื
คะแนนโอเน็ตสูงกว่าเพื่อน
ม
ครับ
ในโรงเรียนขนาดใหญ่
ครับ
ต่อไปครับผมมีอะไรฮะ
อันดับสองก็คือเราใช้เทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารงาน
อืม
โอ
อื้
ใช้ไอที
มเช่น
ครับใช้SMSS
ที่
เช่น
ที่
ว่านี้
ที่ว่านี้นะฮะ
ผมเรียนไปเมื่อกี้นี่ครับ
โอ
ครับผม
ครับ
้สุดยอดเลย
แล้วก็ต่อไปครับ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือ ผลงานระบบบริหาร
อืม
ของโรงเรียนเราเนี่ยก็ได้รับรางวัลระดับชาติที่เรียกว่า
ฮะ
OBEC Award
โอ
ครับ
้
อืม
สามข้อนี้คือชนะขาดเลย
ครับครับ
โอ้โหท่านผอกินอะไรมาฮะทำไมเก่งอย่างเงี้ยท่านผอ
<laughs>
<laughs> ก็ความร่วมมือของครู
ทีนี้3 ข้อนี้ใครเป็นคนริเริ่มคณะครูอาจารย์ผอ.เขตพื้นที่หรือว่าตัวผอ.เองหรือว่ามีใครมาจุดประกายให้ครับผม
อืม อืม
ก็จะเริ่มต้นจากว่าโรงเรียนเราเนี่ยเป็นโรงเรียนชานเมือง
ครับ
อืม
ชานเมืองก็คือเราจะเชื่อมสะดวกในการที่นักเรียนที่จะไปเข้าเรียนอำนาจเจริญโรงเรียนประจำจังหวัด
อืมอืมไม่ต้องมาไกล
นะครับ ก็ เขาก็ปกติแล้วก่อนหน้านี้เนี่ย พอเริ่มต้นจริงๆตอนแรกเนี่ย
ครับ
นักเรียนก็จะส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นธรรมชาติของผู้ปกครองที่ส่งนักเรียนเข้าไปในจังหวัด
ครับอันนี้ภาพที่โรงเรียนนะฮะครับบรรยายไปเลยครับ
ครับ จะซีส่งเข้าไป จังหวัดทีนี้เราก็บอกว่าเราน่าจะเป็นโรงเรียนที่เป็นทางเลือกให้กับผู้ปกครอง
อืม ไม่ต้องไปถึงจังหวัด
ครับเราก็ต้องสร้างโรงเรียนชั้นดีนี่ให้อยู่ใกล้ๆบ้านให้นักเรียนนี้ได้เรียนใกล้บ้าน
อืม ครับ โอ
ท่านผอ.เป็นผอ.โรงเรียนนี้กี่ปีแล้วครับ
้
ปีนี้เป็นปีที่10แล้วครับ
ปีที่ 10 แล้ว
โอ้โห
ครับ
เรียกว่าสร้างมาอย่างต่อเนื่องเลย
ครับครับ
อืม
ผมสัมภาษณ์กับผอ.มาหลายคนบอกว่าพอขึ้นปีที่6นี่นพพรเอ้ย
ครับ
ขี้ข้านอยู่แล้วท่านเบื่อแล้วท่าน
<laughs>
<laughs> อย่างง่ายนี้เลย
<laughs> ก็
<laughs> อันนี้ท่านมา10
อาจ
ปีแล้ว
เบื่อไหมครับ10 ปี
เบื่อไหมท่านนี้
ก็อาจจะเป็นคิดว่าพออยู่นานก็เลยต้องคิดงานใหม่เรื่อย
เออ
โอ
โอ
ๆเดี๋ยวจะ
้
้จะได้ไม่เบื่อ
หาว่าผอหมดความคิด
เออนึกว่าพอสิ้นคิดไม่ใช่นะฮะ
ผมสัมภาษณ์มา
เดี๋ยวพอ เดี๋ยวผอจะไม่มีความคิดก็เลยต้องคิดโปรแกรม
โอ
โอ้คิดอะไรใหม่ๆขึ้น้มา
ใหม่เรื่อยๆ
ครับผม
ครับ
โอ้เลยสนุกเลยฮะไม่เบื่อเลยนะฮะ
ครับ ครับก็เริ่มต้นเนี่ยเรามีโครงการที่เข้าร่วมอยู่ในสี่โครงการพิเศษ
อืม ครับ
ครับ
ก็เริ่มตั้งแต่โรงเรียนต้นแบบ1อำเภอ1โรงเรียนในฝัน
อื
อืม
อันนี้ก็เริ่มตั้งแต่ปี
ม
48 ที่
ครับ
ผมเริ่มย้ายมารับงานที่นี่
อ๋อย้ายมา
ครับ
ครับรับครั้งแรกก็รับงาน
ครั้งแรก ครับผม
เออ
48ก็พัฒนา
ครับ
ตามรูปแบบโรงเรียนในฝันซึ่งก็หลายท่านก็รู้ดี
อื
อ่า
นะครับ
มครับ
<laughs> ก็ปรับปรุงทั้งขบวนการเรียนการสอนทั้ง
อืม
ภูมิทัศน์ทั้งสื่อเทคโนโลยีนะ
ครับ
อ่า
ครับอันนี้โรงเรียนในฝัน
เอ๊ะเห็นนี่ อาจารย์เหรอฮะ
ครับ
อาจารย์ทำไมแต่ละคนนี้ก้มหน้าก้มตากดสมาร์ทโฟนนี่ไม่ทำงานทำการแล้วไงฮะ
ก็ อันนี้ก็คือตอนอยู่ในแถว
เออเอาภาพเราออกก่อนก็ได้
โอ้เช็คเช็ค
ครับ
ฮะเอาภาพเราออกก่อนเอาภาพเราออกก่อนฮะ
ครับ อยู่ในแถวตัวนี้ก็
เนี่ยฮะ เอา
อัน
คือ
ยังไงฮะ
นี้เล่นไลน์เลยฮะ
เป็นโปรแกรมที่เช็คนักเรียนเข้าแถวว่า
เออ เอ้าไม่ได้
โอ้โห
เล่น Facebook กันเหรอฮะ
ไม่ครับ
โอ
ไอ้ยะ
้
เรา
เฮ้ย
ไม่ใช้กระดาษ
ขนาดนั้นเลยนะฮะ
เฮ้ยเช็คยังไงฮะท่านผอฮะ
ครับ เช็คก็เป็นโปรแกรมนี้ก็คือ
เช็คชื่อเหรอฮะ
เช็คว่านักเรียนเนี่ยคนไหนมาเข้าแถวไม่เข้าแถว อาจารย์ที่ปรึกษาก็จะไปยืนอยู่ที่หน้าห้องอันนี้คือโปรแกรมของเราก็จะ
โอ้ เอ้าเหรอฮะโปรแกรมเอามาจากไหนฮะ
โอ
ก็เขตเนี่ยสนับสนุนครับ
้
แต่ว่าปัญหาว่าแต่ละ
อุปกรณ์ล่ะฮะอุปกรณ์
โรงเรียนต้องหาเอง
อ๋อครูต้องหาเอง
มือถือใครมือถือเขาหรือเปล่าฮะ
ครับครับสมาร์ทโฟนของคุณครูเยอะ
สมาร์ทโฟนของคุณครูก็มีอยู่แล้วไม่ต้องซื้อใหม่โอ้ถ้าซื้อนี่มหาศาล
ครับไม่ต้องซื้อ ครับ
โอ้ของใครของมันมีอยู่แล้วจะเป็น
ครับ
ระบบ iOS ระบบ Android ได้หมดใช่ไหมโปรแกรมนี้
ครับได้หมดครับ
แล้วยังไงฮะในนี้จะมีรายชื่อ็
ก จะมีรายชื่อนักเรียนเป็นห้องซึ่งอาจารย์ประจำที่ปรึกษาเนี่ยจะเห็นชื่อเฉพาะนักเรียนในห้องตัวเองไม่ได้เห็นทั้งหมด
ฮะฮะอ๋อแล้วคนนี้มาก็ติ๊กอันนี้ iPhone นะฮะ
ครับ ก็ วิธีเช็คง่ายๆก็คือเขาจะติ๊กมาทั้งหมดก่อนแล้วก็ใครขาด
โอ้ก็จะเอาออก
ก็ไปจิ้มเฉพาะ
โอ
คนที่ขาด
คนขาด คนขาดคน้ลา
ครับผมครับผม
แล้วข้อมูลตัวนี้ก็จะประมวลผลรวมไว้ที่เซิร์ฟเวอร์ของโรงเรียน
โอ้โหวันนี้
โอ้ส่งไปส่งเข้าไปได้เลย
ครับ
ตอนเช้านี่รู้เลยใคร
รู้เลย
ครับ
มากี่คนไม่มากี่คนใครไม่มาบ้าง
ครับครับ รู้
โอ้โหสุดยอด
ผอ.ก็รู้เลยผอ. ก็มาเปิดดูตรงนี้ก็รู้แล้วว่านักเรียนวันนี้ขาดกี่คน
โอ้นี่ตั้งแต่สัมภาษณ์มานี่เพิ่งเห็นเป็นรูปธรรมนะเนี่ย
ไม่ครับ
โอ้ยสุดยอดเลยฮะท่านผอฮะ
ครับ ครับ
<chuckles> โอ้โห
เอาแล้วมีอุปสรรคปัญหาไหมฮะเพราะว่ามือบาง อาจารย์บางท่านอาจจะเป็นรุ่นโนเกียรุ่นโบราณนะฮะ
ตอนแรกก็ตอนนี้ก็ครูก็พัฒนาตัวเองเข้ามายัง
ต้องซื้อนะ <laughs> พอ
ครับ <laughs> ก็ต้องพัฒนา
บังคับซื้อแล้ว
โอ
ไม่งั้นไม่เหมือนเพื่อนครู
้
ครับ
คนอื่นๆเขามี
คือตัวนี้ผู้ปกครอง
แต่เอามาใช้ประโยชน์
ครับผู้ปกครองก็ดูของตัวเองได้ลูกตัวเองว่าลูกมาเข้าแถวไหม
เอ้าเหรอฮะ
โอ
เอ้ามันสาธารณะด้วยเหรอฮะ
ครับ
้
ครับก็
แต่ว่าดูเฉพาะในห้องของตัวเองได้
ก็จะ
ต้องมี username password อะไรไหมฮะ
ครับก็คือ Username เนี่ยก็จะเป็นเลขประจำตัวนักเรียน
อ่า
แล้วก็ตัว password เนี่ยก็จะเป็น
เฮ้ยพูดเป็นเล่นไปขนาดนั้นเลยท่านผอ
ครับ
เฮ้ยไม่ได้ทำง่ายๆนะฮะ
ก็วันเดือนปีเกิดของลูกตัวเองกดเข้าไปก็เปิดดูว่าลูกตัวเองมาเรียนหรือไม่เรียน
เอ้ย โอ้
โปรแกรมนี้ท่านผอเขียนหรือว่าไปเอามาจากเขตครับผม
โห เฮ้ย
จากเขตครับ
เขตเขาส่งมาให้
เอา
ครับ
อ๋อ
แล้วเขตเขาแล้วแต่ละโรงเรียนเขาทำแบบผอป่ะฮะ
ก็ยังไม่พร้อมก็โรงเรียนผมก็จะเป็นต้นแบบในการใช้ตัวนี้คือ
เอาแล้วเขตก็
มี
ใช้ก่อน
ไปเอามาจากส่วนกลาง
ก็จะมี อาจารย์ที่โรงเรียนวารินกับท่านรองอยู่ที่เขต 4
ที่เคยมาให้สัมภาษณ์กับเรา
ท่านผอเทวีอะไรนะ
ครับ กับ
ทวิน
ครับก็ท่าน
เป็นคนช่วยออกแบบ
เป็นคนเขียนโปรแกรม
เป็นคนเขียนโปรแกรม
โอ
ครับ
เฮ้ยอย่างนี้ก็มีเฉพาะอุบลเราสิฮะแบบนี้
้
ครับครับตัวนี้
ตอนนี้ในสพม29มีทั้งหมดกี่โรงเรียนที่ใช้แบบนี้
ผม ไม่แน่ใจนะแต่ว่าอาจจะใช้เป็นบางโมดูลแต่ของปทุมราชวงศาเนี่ยใช้ทุกโมดูล
อ่า ครบถ้วนเลย
ครบถ้วนทั้งการเงิน
มีโมดูลอะไรบ้างฮะเช็ค
อ่า
ทั้ง
ชื่อเมื่อสักครู่เช็คชื่อนะฮะ
ครับการเช็คมาเรียนอันนี้เป็นโมดูลวิชาการโมดูลวิชาการก็จะแยกออกเป็น
มาเรียน
นักเรียนมาเรียนไหมมาเข้าแถวไหม
อื
อืม
แล้วก็
ม
ตอนเข้าเรียน
ครับ
ครับ
ตอนเข้าเรียนว่าแต่ละคาบแต่ละคาบนี่นักเรียนเข้าเรียนไหม
โอ้เรียนแต่ละคาบเช็คแต่ละคาบ
ครับ
เช็คตอนเช้ามาเสาธงเกิดหลบออกไปเข้าเรียนแล้วก็รู้อีก
ครับ ก็ครับก็เช็คว่าเข้ามาเรียนหรือไม่ตอนหน้าเสาธงคือว่ามาเรียนหรือไม่
ฮะ ครับ
แต่ว่าเช็คเข้าห้องเรียนนี่ก็คือว่าเด็กเข้าเรียนจริงหรือไม่
อืม โอ้เช็คเข้าเรียนอีกรอบหนึ่งก็เป็นระบบคอมพิวเตอร์เหมือนกัน
ครับ ครับก็เช็คจากสมาร์ทโฟนของครูเหมือนกัน
โอ้โห
เราก็ไม่ใช้ ไม่ใช้ปพ5เดิมมันจะมีปพ5เช็คแต่ของเรานี่ไม่ใช้ปพ5เราเรียกว่าปพ5อิเล็กทรอนิกส์ครับ
ครับ อิเล็กทรอนิกส์ เป็น e ปพ5
ครับ
ความหมายคือว่าครูทุก้คนเข้าสอนก็ต้องเช็ค
โอ
ครับ
แล้วก็ส่งข้อมูลไปที่เซิร์ฟเวอร์
มันจะโปรแกรมมันจะรวม
ปรื๊ดไปเลย
วางไปเลย
มันจะมาที่เซิร์ฟเวอร์
กด
ถ้าเผื่อ
เอง
ปั๊บปรื๊ดเลย
ครับ
เกิดครูคนไหนไม่มีข้อมูลก็แสดงว่าไม่ได้เข้าสอนเช็คครูได้อีก
อันนี้คือผลทางอ้อม <laughs> ผลทางอ้อม
<laughs> โอ้เอาแล้วครูลาทำไงฮะ
ครูลาเขาก็ลาผ่านตัวนี้ครับ
ต้องส่งงาน
ลา
เอาแล้ววันนั้นใครจะเป็นคนเช็คชื่อให้ฮะ
ก็มันก็จะมีอาจารย์ที่ปรึกษาจะมีอยู่2คน
อ๋อช่วยกัน
ครับก็จะมีสอน
อ๋อแล้ว
ครับ
อืม
ครูแต่ละคนสามารถรู้ได้ไหมครับว่าวันนี้ทั้งโรงเรียนนี่หรือว่าผอ.รู้ได้คนเดียว
รู้ครับ
ทุกคนรู้ได้หมดเลยเปิดเผยข้อมูลเท่ากันหมดเลย
ครับ ครับก็ ครับ รู้หมดรู้ทุกเรื่อง
เท่ากันรู้เท่ากันเลย
รู้เท่ากันหมดทุกคนในโรงเรียน
โอ้โหแล้วผอ.นั่งอยู่ที่ห้องเช้านี้รู้เลยว่านักเรียนขาดกี่คน
ครับ
ลากี่คน
ครูขาดกี่คนก็รู้อีก
ครับ ครูไปราชการกี่คนลากี่คน
รู้หมดเลย
รู้หมดครับ
เข้าสอนไม่เข้าสอนรู้อีก
ไม่เข้าสอนก็รู้ในตรงนี้ครับ
โอ้มหัศจรรย์มากนะฮะ
โอ้โห
ถ้าเป็นสมัยก่อนคงคิดว่าเป็นปาฏิหาริย์นะฮะใช่ไหมฮะเอาผอ.รู้ได้ไงเข้าแถวเสร็จรู้แล้วว่ามากี่คน
ครับ ครับ ครับ
อ้าวทีนี้ต่อฮะเชิญต่อฮะตามบรรยายตาม
โอ้โห
ครับ
นี้ฮะ
อั
ครับผม
นนี้เริ่มโครงการ
โทษนะครูคนนี้ชื่ออะไรครับผม
คนนี้โอ้ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ไม่คนละคน
ผู้หญิงว่า
เป็นโสดครับยังเป็นโสดอันนี้จะรู้สึกว่าจะเป็นดารา
เอ้ยก็มี ยังโสดนะ เหรอ
วันนี้กัน
ชื่ออะไรคนนี้ฮะ
ครับ
จะถามทำไมคุณนพพร
อาจารย์
ไม่
วรินทร์
ผมสงสัยว่าเคยใช้ยี่ห้ออะไร
เฮ้ยไม่ต้องสงสัยหรอก
นะครับ
อันนี้อาจารย์คอมพิวเตอร์อาจารย์วรินทร์ศยา
อ๋
โอ้วริศยานะครับผมโอ
ครับ
อ
ครับ
้
อาจารย์
มีปัญหากับโปรแกรมไหมฮะ
ครับผม
ก็ตอนเราใช้เรื่อยๆก็จะมีปัญหาเรื่องของ Wi-Fi
อืม
เรื่องของเน็ตที่ความเร็วของเน็ตไม่พอ
อืม เราใช้ Wi-Fi หรือ 3G ใคร 3G มัน
สามถ้าสะดวกคือ 3G แต่ว่าเราก็อำนวยความสะดวกสำหรับคนที่ไม่ได้
ไม่ได้ม
มาไม่ได้มี
ี cellular
โปรโมชั่น 3G
ฮะ
อ่า
ก็ใช้ Wi-Fi
ก็ใช้ Wi-Fi โรงเรียน
แต่ก็มีติดขัดบ้าง
ครับ ครับก็มีติดครับว่า
อ๋อแต่ว่าโดยรวมก็ราบรื่นดี
รวม ครับ รวมทั้งนักเรียนก็เช็คได้ตัวเองว่าคุณครูเช็คให้นักเรียนมา
เออ ถูกไหม
เช็คให้นักเรียนไหมครับ
ถูกไหม
หมายว่าเด็กเด็กเองก็มีโปรแกรมนี้เช็คได้เหมือนกัน
ก็เข้าเช็คได้เหมือนกัน
โอ้โห
แต่เช็คได้อย่างเดียวไม่สามารถติ๊กได้ถูกไหมฮะ
ครับ ครับครับครับ
ไปแก้ไขโปรแกรม
คือดูได้อย่างเดียว
ก็ดูได้อย่างเดียว
ไปแก้ไขอะไรไม่ได้เลย
อ๋
แก้ไขไม่ได้
ครับ
อ
ก็ดู
ผมอื
ครับ
ถ้าวันนั้นครูติ๊กผิดบอกอ้าวผมมาอยู่นี่ครู
ม
ครับ
ไม่ติ๊กอันนี้ก็ทวงครูได้เหมือนกันโอ้โห
ครับทักท้วงได้ครับ
อ่า
เพราะว่าตัวนี้มันก็จะรวมผลตอนปลายภาคว่าเด็กมีสิทธิ์สอบหรือไม่มีสิทธิ์สอบ
ฮะฮะ อืมใช้มานานเท่าไหร่แล้วท่านผอ
ก็ ปีที่ ย่างเข้าปีที่3แล้ว
ปีที่3แล้วคล่องเลยฮะแต่ละคนแต่ละคน
ครับ ครับ แต่ละคนครับ
คล่องเลย
ครับ
ครูเองก็คล่องแล้วตอนนี้
อ๋อ
ครูก็คล่องนักเรียนก็คล่องผู้ปกครองก็คล่อง
โอ
อ๋อผู้ปกครองต้องรับ้รู้ด้วยเหรอฮะ
ผู้ปกครองก็ เราต้อง หลักการอยู่ง่ายๆว่าการศึกษาประสบความสำเร็จนี่ทั้งครูทั้งผู้ปกครองต้องช่วยกัน
อ๋
อืม
เพราะนั้นก็ต้องให้ผู้ปกครองนี่มีส่วนร่วมก็คือ
อ
เข้ามาดูในระบบนี้ว่าหนึ่งดูว่าลูกตัวเองนี่มาเรียนหรือไม่
อื
อืม
อันที่สองเข้าเรียนหรือไม่อันเดี๋ยวอย่างที่สามก็คือเราให้ดูคะแนนได้ด้วย
ม
อืม
โอ้โหพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับ
ส่งลูกไปเรียนโรงเรียนนี้ฮะ
ครับ
ไม่งั้นมันแวะร้านเกมนี่ไม่รู้เรื่องเลยนะฮะ
ครับครับ
กว่าจะรู้ก็นู่นเลยฮะไปนู่นเลยอีกวันสองวันไม่รู้อีกกี่
ทั้งประ
ครับ
วันแต่นี่ทราบทันทีเลย
ทราบทันที
ว่า
ทั้ง
ครับ
ไปเข้าแถวหรือเปล่า
ประเทศ
ครับ
ทั้งประเทศนี้มีระบบอย่างนี้กี่โรงเรียน
ตัวนี้ไม่แน่ใจแต่ว่าปทุมราชนี่เป็นต้นแบบตอนนี้ก็
เป็นต้นแบบเลย
เป็นต้นแบบเลย
เป็นต้นแบบในการใช้
มีสื่อไปทำข่าวเรื่องนี้ไหม
ยังครับ
ยังเลย
ครับอันนี้ก็จะเป็นออกสื่อครั้งแรก
โอ้
โอ้เดี๋ยวต้องตัดตอนขึ้น
โห สุดยอดสุดยอด
ไปทางด้านเว็บไซต์
ครับ
อ่า
ครับผม
ครับเอาต่อฮะต่อฮะ
ครับ ครับ
เชิญต่อเลยครับผม
นอกจากเรื่องนี้แล้ว
ครับผม
ที่อย่างหนึ่งก็คือเรา เข้าโครงการโรงเรียนผู้นำการเปลี่ยนแปลงของสสวท
อืม
นะครับ
อืมครับ
โครงการนี้ก็คือเป็นโครงการที่สสวทเข้ามาดูแลในระบบการเรียนการสอนด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์
ครับ
นะครับ ซึ่ง โรงเรียนเราเนี่ยเข้ารุ่นที่1มี52โรงเรียน
อืม
ทั่วประเทศ52โรงเรียน
ครับ
รุ่นที่2ก็จะมี50โรงเรียน
ครับ
แล้วรุ่นที่3เนี่ยก็จะมี127โรงเรียนซึ่งจะมีอยู่3รุ่นกัน
ครับผม
ที่เข้ามา
อืม
โครงการของรุ่นนี้ก็คือ ที่เราเข้าโครงการนี้ก็จะมีประโยชน์ตรงที่ เขามีการสังเกตชั้นเรียน
ครับยังไงฮะ
ครับ ก็คือ ผู้บริหารเนี่ยต้องเข้าไปนั่งดูครูสอนนี่ให้เต็มชั่วโมง
โอ้
อืม
ครับ จะเป็นการนิเทศ
เหมือนเป็นการนิเทศการศึกษา ครับผม
แต่ว่าเราในโครงการนี้ไม่เรียกว่านิเทศแต่เรียกว่าการสังเกตชั้นเรียน
อืม อืม
อื
มันต่างกันยังไงฮะ
เราครับก็หลีกเลี่ยงความรู้สึกของครู
ม
เออ
ว่าไปนิเทศเหมือนไปจับผิดเหมือนไปอะไรต่างๆ
อืม
เออ
แต่ตัวนี้ก็คือเข้าไปสังเกตโดยไม่ได้กระทบกระเทือนกับกิจกรรมการเรียนการสอนก็
หมายว่าถ้าผอไปนั่งอยู่หลังห้องหรือว่า
นั่งอยู่หลังห้องก็นั่งดูจนเต็มหมดชั่วโมง
ครูเขาเกรง
โอ้นั่งเฉยๆนั่งดูเฉยๆเลย
นั่งดูเฉยๆครับ
ครูครูเขาแจ้งล่วงหน้าไหม
ไม่ต้องคอมเมนต์อะไรไม่ต้อง
ก็ แจ้งบ้างไม่แจ้งบ้างบางคนก็แจ้งบางคนก็ไม่แจ้ง
ก็ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาครับ
ครูไม่เกรงเหรอฮะ
คือวันนี้วัน
ครับก็ตอนแรกๆก็มีความรู้สึกอาจจะเกรง
ผมเคยนั่งสังเกตลูกน้องเอ้ย
เออ เออ
ครับ
เพื่อนครูเนี่ยสอนเนี่ย
เออ
ครับ
เขาสอนไม่ได้เลยเขาเกรง
ครับ ครับ
เออ
แต่ตอนหลังๆมาก็ถือว่าเป็นความเคยชิน
เราก็ชิน ก็ธรรมดาก็เหมือนกับ
ก็ทำมาเป็นปีที่5
อืม โอ้ครับผมครับผม
อ๋อ
ตัวนี้ตั้งเป็นปีที่ห้า
แล้วพออยากจะเข้าห้องไหนก็เข้าไปเลยเข้าไป
ครับ
นั่งดูเลย
ครับตอนนี้ก
เออ็
พัฒนาขึ้นไปแทนที่จะไปเดินดูตอนนี้ ปีนี้ก็เริ่มคิดกระบวนการใหม่ก็คือ
อืม อืม
อัดบันทึกเทปของคุณครูไว้แล้วก็ขึ้น
อ่า กล้อง CCTV ก็ได้เนี่ย
ยูทูบ
ครับขึ้น YouTube ไว้แล้วก็ครับแล้วก็พอออกมาเปิดดูท
ขึ้นยูทูบไว้ อ้าวเลียฮะ
ละคนทีละคน
เฮ้ย
ครับก็
<chuckles>
โอ้โห
เข้ามาดู
เออ
วันนั้นก็อยากจะดูตอนไหนตอนว่าง
โอ้ทันสมัยจริง
ตอนเย็นตอนกลางคืนตอนเข้าห้องน้ำตอนอะไร
ๆพัฒนาระบบขนาดนั้นเลยนะฮะ
ครับก็มาดูได้
โอ้โหนี่ล้ำหน้าไปเยอะเลยนะครับนี่ครับ
เออ แสดงว่าต้องมีกล้องทุกห้องเหรอฮะหรือว่าบันทึกยังไงฮะ
ครับ ก็จะมีฝ่ายทีนี่เดินไปเก็บภาพตามว่าวันนี้ก็จะเก็บใครก็เอากล้องไปตั้ง
อ่า
แล้วก็ไปขึ้น YouTube ให้เลย
ครับก็มาตัดต่อก็มาขึ้น
อ๋อ
YouTube ให้ผอ.
คือเราดูนี่คือไม่ใช่ว่ากล้องอยากดูว่ากระบวนการเรียนการสอนนี้มันมีอะไรที่เราจะเติมเต็มได้มีอะไรต้องปรับปรุงแก้ไขเพื่อเป็นการเสริมคุณภาพครูผู้สอน
ครับครับ ครับ ครับ
อื
แล้ว
แล้วก็เป็นการแลกเปลี่ยนระหว่างคุณครูด้วยว่า
ม อืม
คล้ายๆกับมาวิพากษ์
อาโอ้โอ้ดีมากเลยครับตอนนี้ครับผม
ซึ่งกันและกันว่า
อืม
ครับ
แต่ละคนเนี่ยมันมีจุดอ่อนยังไงคนนี้
อืม ครับ
มีจุดแข็งยังไง
จุดอ่อนยังไงจุดแข็งยังไง
แล้วได้พัฒนาไหมครับท่านผอดูแล้วก็ได้คอมเมนต์อะไรไหมครับ
อา
ครับก็ ค่อยๆไปครับ
อื
ก็เล็กๆน้อยๆว่าบางคนก็ทำไมไม่ใช้สื่อ
ม อ่
อืม
ทำไมก็มาดูว่า
า
ลองคิดดูว่าถ้าเราสอนแบบนี้ตอนถ้าเราเป็นนักเรียนมาเป็นคนดูเนี่ย
อ
เออ
เป็นนักเรียนเรียนรู้สึกเป็นยังไงถ้าเราดูแบบ
า เราจะเข้าใจไหม
เนี่ยเราจะเข้าใจไหม
แต่ว่าผ
อ๋อ
ครับ
อดูแล้วสรุปแล้วว่าสอนได้ดีกว่าผออีกว่างั้น
เออ
ครับ
<laughs> ก็มีเหมือนกัน <laughs>
ครับก็มีครับครับ ครับ
เออตะกี้
ครับ
โอ
เห็นอะไรกล้อง้ส่องทางไกลอะไรฮะกล้องดูดาวหรือกล้องอะไรฮะเดี๋ยวย้อนกลับไปหน่อยนึง
เป็นเข้าค่ายพิเศษ
เออนี่ฮะอะไรฮะ
ครับ เราเอานักเรียนเราจะมีห้องเรียนพิเศษครับ
ครับ
อืม
ห้องเรียนพิเศษ วิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ซึ่ง ร่วมกับโครงการของสสวทและสอวน
อืม
อืม
ครับก็เวลา ซัมเมอร์หรือเวลาปิดภาคฤดูร้อน
เออเขาดูอะไรกันนะเนี่ย
เราก็ไปเข้าค่ายซึ่ง
ดูนกหรือเปล่าเนี่ยครับ
<laughs> ดูนกดูไปเข้าค่ายวิทยาศาสตร์
โอ้เข้าค่าย
ครับ
อ
ครับ
วิทยาศาสตร์อื
า
ม
ตัวนี้เราจะเข้าไปตรงนี้
ครับ โอ้
ครับ
เรียกว่าเขามีการต่อไปนี้อาจจะมีกล้อง CCTV มั้งต่อไปนี้ครับประจำห้อง
ก็
กล้องวงจรปิด
วงจรปิดตอนนี้มีเฉพาะสภาพทั่วไป
อื
อ๋อ
ติดสภาพ
ภายใน
ม
ทั่วไป
โรงเรียน
ครับภายในโรงเรียนเห็นจุด
อืมอืม
อืม
เสี่ยง จุดที่จะเป็นจุดเสี่ยงและจุดอะไร
ครับ
อืม
ต่างๆก็ติดแต่ว่ายังไม่ติดอยู่ในห้อง
ครับ
โทษนะครับอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยค่าใช้จ่ายต้องมีนี่ทำไงครับไปของบเป็นพิเศษหรือว่าเราบริหารจัดการงบยังไง
ตอนนี้ก็ ขอระดมทุนจากผู้ปกครอง
อืม
เราเริ่มต้นจากโครงการนี้จริงๆก็ระดมทุนจากผู้ปกครอง
อื
หมายว่าทำโครงการขึ้นมา
ม
ครับมีโครงการ
แล้วก็นำไปเสนอให้ผู้ปกครองว่าเราจะทำแบบนี้แหละต้องใช้งบเท่าไรแล้วก็ขอ
ครับ ครับ
อืม
ความร่วมมือจากผู้ปกครองช่วยบริจาค
ครับ ครับ
โอ้
ประมาณนี้
แล้วผู้ปกครองไม่บ่นเหรอครับท่านผอครับ
ครับ ก็ตอนแรกๆก็จะบ่นบ้างก็จะเริ่มต้นโครงการตัวนี้ก็เริ่มผม
อื ม
อืม
ตอนนี้เข้าใจแล้วว่าลูกตัวเองได้ประโยชน์มาก
ก็เริ่มต้น ครับ ครับ ตอนนี้ก็เริ่มต้นจากห้องหนึ่งห้อง
อ๋อ ครับ
อืม
ตอนนี้ก็ห้องเรียนพิเศษจะมี6ห้อง
ครับ
ครับ
แล้วก็ขยายไปโรงเรียนห้องอื่นๆเราก็ตอนนี้เก็บเงินสำหรับจ้างครูต่างชาติ มาภาคเรียนละ 400ทุกคน
อืม
อื้อฮื
โอ้ ครับผม
ครับ
อ
จ้างคน
ครับย้อนไปอะไรนะสสวทเมื่อสักครู่นี้เนี่ยครับ
ครับ
ผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลง
ครับ
แล้วได้ไหมครับได้ผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลงจริง
ก็ได้ครับได้ก็คือตัวขบวนการเรียนการสอน
ๆครับ
อา
อย่างน้อยที่สุดก็คือ โครงการที่บอกว่าการเรียนการสอนมันไม่ใช่ระบบปิด
ครับ
มันเป็นระบบเปิดซึ่ง ทุกคนต้องรู้ว่า
อืม
เราเนี่ยสอนถูกต้องหรือไม่ขบวนการ
อืม
อืม
ถูกต้องหรือไม่
อืม
เด็กได้ประโยชน์หรือไม่
ครับ
อืม
ตรงตามเนื้อหาหรือไม่
ครับ
ไม่ใช่ว่าแต่ก่อนในสอนและคนอื่นไปดูไม่ได้
อืม
แล้วรู้แต่ว่าได้0ได้1ได้0 ได้2ได้3ได้4
อืม
ครับ
โดยหลักการเวลาที่เราเอาอะไรใหม่ๆมาใช้ในองค์กรเนี่ยมักจะมีครูเราเนี่ยไม่ยอมรับต่อต้าน
ครับ
เออ
ใช่ไหมครับโดย
ครับ
คือผมว่าทุกแห่งเป็นแบบนี้
เขา เคยชิน
ก็จะมี
เอา
เคยชินกับแบบ
ครับ
สิ่งเหล่านี้มานี่
เก่าๆ
มีไหมครูที่ไม่เห็นด้วยแล้วก็ต่อต้านคัดค้านผอครับผม
อืม
ผมเริ่มต้นทีละกลุ่มก็จะมีกลุ่มเป้าหมายที่เข้าใจนี้
ครับ
ก็จะมาเริ่มกลุ่มเริ่มเป็นกลุ่มนี้ก่อน
อืม จับเฉพาะกลุ่มนี้ก่อน คือไม่ได้ประกาศใช้ทั้งโรงเรียน
ครับ เป็นกลุ่มตัวนี้แล้วก็ขยายออกไป
อื ม อืม
แต่ว่า ในขณะนี้ก็คือ ในยุคสมัยใหม่ในสื่อต่างๆมันเร็ว
อื
ครับ
ทีนี้พอเราทำอย่างนี้นี่
ม ครูเข้าใจเลยง่ายเข้าใจง่าย
ครับ ต้องเอานักเรียนมาเป็น ตัวบังคับ ก็คือผมเวลามีโครงการในประชาสัมพันธ์นักเรียนเข้าใจว่าเป้าหมายตัวนี้เราทำเพื่ออะไร
อืม ครับ
อืม
อืม
ทีนี้ถ้านักเรียนตัวนี้นี่นักเรียนก็จะถอนไปว่าเอาห้องนี้ทำไมทำห้องนี้ทำไมไม่ทำไม่ทำมันก็จะ
อ๋
อืม
เป็น
อ
เอา
ก็คือไปเรียกร้องกับครูผู้สอนทีนี้
ครับครับเอาผู้รับบริการมาเป็น
โอ้โฮ
เป็นตัวบีบ
มันเป็นตัวบีบ
โอ้คุณครูก็ไม่ได้แล้วคุณครูก็เฮ้ยห้อง
<laughs>
<laughs> ก็จำเป็นต้องทำ
โอ้
ครูห้องนั้นยังมีเลยทำไมห้องเราไม่มีล่ะครูโอ้ครูก็ต้องไปรีบไปหามาแล้ว
ครับ ก็ต้อง ก็ต้องหาครับก็ต้อง
โอ้โฮผอนี่สุดยอดเลยนะครับเนี่ยครับ
ครับ
ทำเหมือนกับ
แล้วตอนนี้คือตอนนี้ครบทั้งทุกห้องหรือยังตอนนี้
ครบทุกห้องครับ
โอ้ใช้เวลานานไหมครับกว่าจะครบทุกห้องเนี่ย
ไม่นานครับ
อืม
ก็ ก็ ไม่ถึงเทอมเราก็ขยาย
เช่นอะไรบ้างฮะที่ว่าใช้กลยุทธ์นี้นี่
ตัวนี้ อย่างเช่นระบบตัวนี้เนี่ยปกติแล้วเนี่ย โรงเรียนแต่ละโรงเรียนนี่จะผ่านครับ
ระบบเช็คชื่อฮะอ๋อเช็คชื่อก็เริ่มจากห้องสองห้องก่อนเหมือนกัน
ครับก็เริ่มให้ลองใช้ดูก่อนแล้วผอ.ก็เช็คพยายามเช็คตัวนี้
อ๋อ ฮะ
แล้วก็ประชุมผู้ปกครองก็ให้ใจว่าโรงเรียนต่อไปเนี่ย
เออ
ท่านผู้ปกครองสามารถดูได้ว่าล
มีตาทิพย์และมีตาทิพย์
ูกท่านมาเรียนเนี่ยไม่เรียนท่านดูได้เลย
<chuckles>
อา
เพราะนั้นก็เปิดช่องให้ผู้ปกครองเปิด
เออ
อ๋อ
ดู
อ๋
ตอนที่ปฐมนิเทศนะครับ
เว็บไซต์ ครับ
อ
ชี้แจงผู้ปกครองให้เห็น
พอ
ตอนนั้น
เลย
เปิด
ยังไม่ได้ครบทุกห้องใช่ไหมฮะ
ยังไม่ได้ใช้เลย
โอ้ยังไม่ได้ใช้เลย
ครับ
<laughs> แต่ดึงดูดจูงใจ
แต่ว่าเปิ
เออ
ดยุทธศาสตร์
โอ
เออจูงใจ้จูงใจ
ทุบ หม้อข้าว
อ๋
โอ
<laughs> ทุ
อครับผม
้ครับ
บ ครับ
เหมือนกับโฆษณานะ
ครับ
โฆษณาบางตัวที่โฆษณาทีวียังไม่มีขายนะฮะ
ครับ
อา
แล้วโฆษณาพอเราไปถาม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 ร้านค้ามันต้องเอามาขายแล้ว
ครับ ครับ ครับ
เออนี่เหมือนกันโอ้สุดยอดเลย
เพราะนั้นครูก็ต้องรีบไปทำ ต้องรีบเรียนรู้
<laughs> โดนบีบโดนบีบไปในตัว
ครับ <laughs> เรียนรู้ด้วยตัวเองนี่
โอ
แล้วเวลาส่
ขึ้นไป
้
งเกรดโทษนะครับส่งเกรดส่งผลการเรียนนี่ทำไงครับ
ส่งเกรดเราก็ส่งผ่านระบบนี้
เฮ้ยเหรอฮะเอาแล้วจะรู้ได้ไงว่า
ครับ ก็ผ่านโปรแกรมนี้ก็จะมี
มีระบบควบคุมให้โปร่งใสยังไงฮะ
มันจะมีตารางเรียนของนักเรียนเวลาเรียนของนักเรียนก็จะถูกเก็บอยู่ในนี้
ครับ
อืม
อยู่ในเก็บโปรแกรม ทีนี้ เราก็มีโปรแกรมเสริมอีกโปรแกรมหนึ่งคือโปรแกรมเรียกว่าโปรแกรม Student
อืม
ก็คือโปรแกรมผลการเรียนโปรแกรมสำหรับนักเรียน
ครับ
แล้วพอมีคะแนนในแต่ละช่องแต่ละช่องเนี่ย
อืม
คะแนนสอบเก็บรายหน่วยรายจุดประสงค์เนี่ย
อ่า
พอเก็บเสร็จนี่
ครับ
เราต้องโชว์ขึ้นทันทีให้ผู้ปกครองดูได้
โอ้
โอ้โห
ดูได้
ประเภทจะมาเอา ใบเกรดมาแก้ใบเกรดแล้วไปโกหกพ่อแม่เหมือนสมัยก่อนนี่สมัยคุณนพพรนี่จบข่าวแล้ว
ครับไม่ ครับครับ
ไม่มีทางเลยพ่อแม่จะรู้ทันที
ครับ ก็ดู
ว่าลูกสอบได้เท่าไหร่
ปัญหาก็คือเราก็แก้ปัญหาว่าไม่อยากให้ผู้ปกครองบอกว่าเด็กติดศูนย์แล้ว ถึงรู้ว่าเด็กติดศูนย์
อืม
อืมรู้ก่อน
แต่ตัวนี้ก็คือรู้ว่าแนวโน้มจะติดศูนย์หรือไม่
อา
ดูจากเก็บคะแนนไปเรื่อย
อ๋อคะแนนอ่อนนะลูกไอ้วันนี้ต้องติวให้ลูกหน่อย
ครับก็ต้องเตรียม
พ่อแม่ไปด้วยกัน
ครับก็ต้องเตรียม
ครับผม
รวมทั้งการสอบ
อ๋อ
การประกาศผลการ
ครับ
ยื่นคำร้องสอบแก้ตัวเนี่ยเราก็ลดเวลาซึ่งนักเรียนไม่ต้องมาแค่มายื่นคำร้องขอสอบแก้ตัวก็ต้องขี่รถจากบ้าน
อืม อืม
มายื่น
เสียเวลา
ครับอันนี้ก็ยื่นคำร้องขอสอบแก้ตัวอยู่ที่บ้านมาเลย
อยู่ที่บ้านเลยผ่านออนไลน์เลยเหรอฮะ
ครับผ่านออนไลน์ตัวนี้
โอ้โห
ครับผม
ผ่านโปรแกรม
เดี๋ยวตอนนี้คงต้องพักกันครู่หนึ่งก่อน
แม่
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูกระบวนการเรียนการสอนนะครับการเรียนการสอนในห้องเรียนจะใช้ออนไลน์หรือไม่อย่างไรนะครับเดี๋ยว
กำลังมันเลย
ครับ
พักกันครู่เดียวครับผม
เดี๋ยวกลับมาครับ